สวัสดีครับทุกคนมาอีกต้นหนึ่งแล้วน้องเบอร์เบิ้ลมาร์คเหมือนกันต้นตัวนี้ลำต้นจะยืดจะยาวคือถ้าให้กะประมาณนะผมว่าเกิน1ฟุตแล้วอะลำต้นนะครับตัวนี้เดือนที่แล้วก็30ใบมั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็กลับไปดูคลิปเก่ากัน นะ ตัวนี้ใบต้นนี้มันใบมันจะใหญ่มากทุกคนดูดิ ใบใหญ่มากโอเคมาเริ่มนับใบกันก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 30 31 32 32 32 32 32 33 34 35 36 37 38 39โอเค39 40 41 42 43 44 45 46 47 47 47เดี๋ยวนะพุ่มนี้ก่อน18 19 50 51 52 53 54 55 56 57 57พุ่มข้างบน58 59 60 61 62 63 64 64ต้นนี้ผมจะตัดใบเขียวออกเนี่ยที่มันหลุดเขียวอ่ะรอบที่แล้วผมตัดใบเขียวออกประมาณ5ใบ65 69โอเค69ใบโอเคมานับหลอดกัน หลอดก็เยอะเหลือเกิน โอเคนับหลอดพุ่มข้างล่างก่อนนะ1 2 3 4 5 6 6 7 8 8 9 10 11 12 12 13 14 15 16ข้างล่างมีอีก16 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24โอเค25 26 27 28 29 30หลอดประมาณ30กว่าใบ30กว่าหลอด30กว่าหลอดนะ บวกเดือนนี้ก็ประมาณ30กว่าใบ30กว่าหลอดนะครับก็ ถือว่าเยี่ยมมาก คืออยากให้ทุกคนกลับไปดูนะต้นเนี้ยไอคลิปที่ผมเปลี่ยนกระถางอะทุกคน ที่ผมเปลี่ยนกระถางต้นเนี้ยเปลี่ยนดินต้นเนี้ยโอ้โหแบบ ลำต้นแบบมันลองมาแรงแบบใบแคะแกนมาก ใบแบบใบเล็กมากอะใบเก่ายังมีป่ะเดี๋ยวดูก่อนใบเก่านี้ มันหายไปแล้วอะใบเก่า คือใบเขาแคะแกนมากแล้วแบบลำต้นแบบผอม เนี่ยได้ดินใหม่ประมาณ2เดือนเข้าเดือนที่2แล้วทุกคนดูสิ คือเป็นต้นแม่ได้สบายเนี่ยเดี๋ยวต้องหาอะไรมาค้ำตรงนี้หน่อยแล้วเพราะว่าน้องเขาเริ่ม พอลำต้นเริ่มยืดนะพอลำต้นเริ่มยืดมันก็น้ำหนักมันเยอะเนี่ยผมต้องต่อเห็นไหมเนี่ย ต้องต่อไอ้เจ้าเนี่ยเจ้าคอนขึ้นมาเนี่ยต้องต่อหลักขึ้นมาเพื่อให้น้องเนี่ย เดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูลำต้นกันเดี๋ยวให้ดูลำต้นกันเนาะ ดูลำต้นกันนี่ลำต้นของน้องเนี่ยดูร่องรอยที่ผมรอยตัดใบเขียวออกไม่ชอบ <laughs> ตัดออกเลยตัดทิ้งเลย ดูลำต้น นี่แล้วดูลำต้นข้างล่างนี่ดูสิ ดูสิโอ้โห เดี๋ยวต้องหาอะไรมาค้ำให้น้องหน่อยละ โอเค สำหรับเดือนนี้ถือว่าโอเคมากจากต้นเล็ก วันนี้ยืดขึ้นมาเป็น1ฟุตละ ประมาณ1ฟุตนะประมาณ1ฟุตแค่ประมาณนะยังไม่ได้วัดยังไม่ได้กะเกณฑ์อะไรก็ ถือว่าโอเคมากเลยครับเดือนหน้าต้นนี้ก็น่าจะปล่อย เดือนหน้าปล่อยได้ละเพราะว่า คือ ไม่อยากตัดทำจำนวนอยากจะปล่อยไปแบบเอาไปให้ใคร ใครก็ได้ที่อยากมีแบบต้นพุ่มใหญ่ๆอ่ะ อยากจะเอาไปตัดเองก็ได้ไม่ว่าหรือว่าอยากจะเอาไปวางเสริมบารมีเพราะว่าไอ้ต้นมันพุ่มมันใหญ่มากมันผ่านการเวลานะมันผ่านการใช้เวลาผ่านการดูแลอย่างดีเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเป็นกำลังใจกันผ่านมรสุมชีวิตมา1เดือนเป็นอะไรที่แบบ แย่